สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ZAAB Today นะคะ วันนี้อยู่กับพี่ก๊อฟเบญจพลมิ้วเขมมาสอนค่ะ
อ่าวันนี้นะฮะเราจะมาขยี้เขย่าเกาทุกที่ทันทุกกระแสแชร์ได้ทุกข่าวไม่มีมั่วนะครับโอ้โหข่าววันนี้
ค่ะ
ก็ไม่เบา
ใช่ค่ะ
ก็ไม่เบาก็แรงอยู่
เริ่มต้นสัปดาห์ข่าวคราวก็หลากหลายเนาะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาคุยกันได้เหมือนเดิมผ่านเพจ
ใช่ ครับ
Facebook เก้า เอ็ม คอท นะคะ ข่าวแรกค่ะเราจะพูดถึงเรื่องของเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ช่วงนี้ไฟไหม้ก็ค่อนข้างบ่อยพอสมควรส่วนใหญ่สาเหตุก็เป็นเรื่องเดิมๆก็เป็นไฟฟ้าลัดวงจรบ้างอะไรบ้างนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณตีสามกว่าๆเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ที่วิหารของวัดแห่งหนึ่งนะคะ
อืม ครับ ครับ
มีพระลูกวัดเห็นเหตุการณ์ว่าควันขโมงมาจากหลังคาวิหารแห่งนี้เบื้องต้นคาดว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรหรืออาจจะมีการจุดธูปเทียนเพื่อทำบุญเพราะเมื่อวานวันพระใหญ่
อ๋อแล้วทิ้งเอาไว้นะ
แล้วทิ้งเอาไว้อาจจะเป็น้สาเหตุนี้เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ
โอ โอ้โห
เริ่มต้นจากหลังคาแบบนี้เลยค่ะพระลูกวัดและคนที่อยู่ในวัดเขาเห็นเขาก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยกันดับไฟนะคะ
ครับ
ตำรวจสภ.แม่ริมค่ะได้รับแจ้งเหตุนี่คือไฟไหม้วัดเวลุวัน หรือวัดป่าไผ่อยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ครับ
กู้ชีพพานทองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆก็ไปช่วยกันใช้รถดับเพลิงหนึ่งคันเจ้าหน้าที่สี่นายค่ะตีสี่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ก็ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีนะคะ
โอ้โหนานเหมือนกันนะ
นานค่ะแล้วไฟเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพหลังคาวิหารคือเสียหายหนักมาก
ครับ
พอควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ก็ต้องไปตรวจสอบทรัพย์สินภายในวิหารวัดแห่งนี้นะคะอุ้ยภาพน่ากลัวนะพี่ก๊อฟ
จริง
เนี่ย
หมดเลยอ่ะ
หมดเลยจริงๆ
โอ้โห
โอ้แล้วด้านในอ่ะก็จะมีพระพุทธรูปมีพระประธาน
ครับ
ก็ถูกไฟไหม้นะคะมูลค่าความเสียหายประเมินเบื้องต้นประมาณสามล้านบาท
อืม
พระลูกวัดค่ะท่านก็เล่าให้ฟังว่าท่านเห็นเหตุการณ์กลุ่มควันเนี่ยเริ่ม จากที่บริเวณหลังคา ก็เลยรีบวิ่งไปดูโอ้โหด้านใน มันลุกลามแล้วก็เลยขึ้นไปหลังคาแล้วอะกว่าจะเห็นน่ะคือมันอยู่หลังคาแล้ว
ครับ โอ้
สันนิษฐานเบื้องต้นสองอย่างนะคะอย่างที่มิวบอกไปอะค่ะหนึ่งคือไฟฟ้าลัดวงจรสองคือการจุดธูปเทียนในวิหารเพราะเมื่อวานนี้เป็นวันพระมีการประกอบพิธีทางศาสนาสงสัยว่าสะเก็ดไฟจากธูปหรือเทียนหล่นลงมาแล้วไปติดกับที่สิ่งของที่เป็นวัสดุที่ติดไฟง่าย
อ่ะส่วนใหญ่มีพรมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่แล้วมันก็อาจจะลุกลามเพราะว่ามันลุกลามแบบรวดเร็วมากจริงๆอะค่ะอันนี้เป็นเพียงการสันนิษฐานเบื้องต้นนะคะว่าอาจจะเกิดจากสาเหตุนี้
ฮะ โอ้
แต่ก็เดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
มันเป็นไปได้สองอย่างเลย
โอ้โห
อืม
อืม
ก็ต้องเตือนเนาะ
เรา
มันก็ มันเป็นสิ่งที่ป้องกันได้
คือ ใช่แล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็จะขอความร่วมมือว่าจะไม่จุดธูปกันแล้วเดี๋ยวนี้ธูปเทียนถ้าหากว่ามีการจุดจริงๆก็จะมีการนั่งเฝ้าเลยนะ
ค่ะ ใช่ ๆ พี่ท็อป ค่ะ
รอจนดับจริงๆ
ค่ะ
ถึงจะออกจากวิหารหรือว่าอุโบสถอะไรอย่างเงี้ย
นะคะ
เพราะว่าส่วนใหญ่คนจุดแล้วจะลืม
อื
มันใช้เวลาไงฮะหลายๆวัดเนี่ยปัจจุบันนี้จะมีการให้จุดก็จริงแต่ว่าจะให้ปักธูปเทียนด้านนอก
ม ค่ะ
เออนอกพื้นที่โบสถ์วิหารนะ
ให้เป็นพื้นที่เปิดที่ไม่มีวัสดุที่ติดไฟง่ายอยู่นะคะ
แต่ก็ยังเป็นการคาดการณ์อยู่เนาะอาจจะไม่ใช่
ใช่ๆ เดี๋ยวรอตรวจสอบเพิ่มเติม ค่ะ
อืมอ่ะผมพาไปต่อนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ที่มีเครื่องบินเล็กหรือว่าไอ้พารามอเตอร์เนี่ยแหละนะฮะตกลงมา
อืม
เหตุการณ์นี้ฮะตอนแรกเนี่ยมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายด้วยกันเป็นครูฝึก
ค่ะ
กับเอ่อเรียกว่าเป็นชาวต่างชาติที่เหมือนมาลองหัดบินน่ะ
อืม
ล่าสุดนี่แจ้งมาแล้วนะครับว่าครูฝึกเสียชีวิตแล้วนะฮะ
ค่ะ
ไปตามข่าวนี้ครับนี่ฮะนี่ภาพของพารามอเตอร์นะฮะลำที่หล่นลงมาเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมเวลาประมาณ สี่โมงยี่สิบนาทีช่วงเย็นนะครับสภ.ถลางจังหวัดภูเก็ตได้รับแจ้งจากชาวบ้านฮะว่ามีไอ้เครื่องบินเล็กหรือว่าพารามอเตอร์นะครับตกบริเวณสนามบินเล็กป่าคลอกริมถนนสายเมืองใหม่ป่าคลอกตำบลป่าคลอกอำเภอถลางที่เกิดเหตุนะครับก็พบว่ามีเครื่องบินเล็กครับพารามอเตอร์สีฟ้าแบบสองที่นั่งหมายเลขทะเบียนเครื่องก็คือ ยู เอ็ม สองสอง พังเสียหายอยู่ข้างทางครับก็ไปพบกับนายสุรศักดิ์ชนะเป็นครูการบินนะครับได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าซ้ายก็คือหักแล้วก็ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะอีกหนึ่งท่านนะครับเป็นนักเรียนการบินฮะเป็นสัญชาติรัสเซียได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะแล้วก็รู้สึกตัวดีซึ่งตอนแรกก็อย่างที่แจ้งไปนะฮะว่าก็ยังปลอดภัยทั้งคู่
ค่ะ
จนนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลแล้วสุดท้ายครูฝึกก็เสียชีวิตนั่นเองนะครับหน่วยกู้ชีพฮะบอกว่าตอนที่นำผู้ได้รับบาดเจ็บลำเลียงส่งไปที่โรงพยาบาลถลางเนี่ยทางหน่วยดับเพลิงนะฮะของเทศบาลตำบลปากคลอกเนี่ยก็พยายามระดมฉีดโฟมครับเพื่อป้องกันประกายไฟที่มันลุกไหม้อยู่เพราะกลัวเดี๋ยวมันจะระเบิดไง
อืม
เดี๋ยวมันจะลุกลามไปกันใหญ่นะฮะพอควบคุมไว้ได้เนี่ยก็รีบนำเอาซากครับไปไว้ที่สนามบินเล็กนะฮะก็จากการสอบสวนเบื้องต้นตอนนี้นะครับก็ทราบว่านายสุรศักดิ์ซึ่งเป็นครูการบินเนี่ยฮะกับลูกศิษย์นะครับก็ทำการบินตั้งแต่ช่วงบ่ายสองโมงที่สนามบินเล็กป่าคลอกใกล้กับจุดที่จะตกเล็กน้อยฮะหลังจากนั้นคาดการณ์นะครับคาดการณ์ว่าระหว่างที่นำเครื่องร่อนเอ่อลงเนี่ยน่าจะมีปัญหาอาจจะเครื่องขัดข้องหรือไม่
อื
ก็เดี๋ยวจะต้องมีการสืบสวนรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร
ม ค่ะ
โอ้อันตรายเนาะ
ใช่ค่ะ
เอออันตรายน่ากลัวจริงนะผมเนี่ยเคยแบบ
เออ
เห็นเวลาเขาเล่นกันเราก็แบบใจนึงเราก็อยากลองเนาะแต่ใจนึงก็กลัว
ค่ะ เนาะ
เออ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของครูฝึกด้วยนะคะ
ใช่ นะฮะ
อืม
อืม
มิวนี่จะไม่ได้เลยจะกลัวกับทุกอย่าง
โอ้
<laughs> อะไรที่แบบอยากนะแต่กลัว
ใช่ไหมกลัวไว้ก่อนดีแล้วปลอดภัยดี
บางทีมันกลัวไว้ก่อนใช่
แต่อย่างว่าบางคนเขาก็ชอบอะไอ การเล่นอะไรแบบเนี้ยได้ไปอยู่บนท้องฟ้ามันก็เป็นอิสระ
ก็ได้ท้าทายศักยภาพของตัวเอง
อืม
ความสามารถของตัวเองอะนะคะ
ใช่ ใช่
แต่ว่าบางทีมันเหตุการณ์มันไม่คาดคิดไง
ใช่ เออ
มันมันไม่เดาไม่ได้เอออะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆนะคะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ อ่ะแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอาส่วนเรื่องนี้ค่ะ แหมจริง ๆ แล้วอ่ะมันเป็นเรื่องของเด็ก ที่เด็กยังอายุน้อยมากนะ
อืม
ฝั่งหนึ่งเนี่ยแปดขวบ
ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งสามขวบ
เด็กเลยอะ
เด็กมากค่ะ คือมิวไม่อยากใช้คำว่าเป็นเรื่องของเด็กทะเลาะกัน
ครับ
เด็กไม่เข้าใจด้วยซ้ำในวัยเนี้ยว่าทะเลาะกันเนาะ
ว่าทะเลาะคืออะไร เออ
ใช่ มิวว่าเขาอาจจะแค่แกล้งกันหรืออะไรไม่เข้าใจกันความเด็กอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ อืมอืม
แล้วเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ห้าเดือนก่อน
อ้าว
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมีการลงโทษเด็กอย่างไม่เหมาะสมจับเด็กไปขัง
ครับ อ่ะ
ขู่เด็กว่าเดี๋ยวจะให้งูที่เลี้ยงอยู่หลังบ้านมากินเลย
อุ๊ย
ต่อมาก็คือผู้ปกครองเด็กสองฝ่ายเลยทะเลาะกัน
โอ้
แล้วมีปัญหาอีกคือผู้ปกครองฝั่งหนึ่งกับผู้ปกครองของอีกฝั่งหนึ่งให้ข้อมูลกับนักข่าวไม่ตรงกัน
ฮะ อ้าว
เป็นเหมือนหนังคนละม้วนเลยอะค่ะพี่ก๊อฟ
ต้องดูหลักฐานแล้วแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ สุดท้ายเรื่องนี้ก็มีการแจ้งความดำเนินคดี เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในท้องที่ของตำรวจสน.มักกะสันก็คือในกรุงเทพนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนไหมว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนี่ค่ะ
เอออันนี้ตอนทะเลาะกันนะฮะผู้ใหญ่นะอันนี้ผู้ใหญ่โอ้โห
ใช่ค่ะผู้ใหญ่ทะเลาะกันค่ะ
ซัดกันนัว
นี่ โอ้โห
ครับ
ไม่ยั้งเลยอ่ะเดี๋ยวมิวเล่าไปก็แล้วกันนะคะว่า
ฮะฮะ
เรื่องราวมันเป็นยังไง ข้อมูลจากมุมนึงค่ะ ขอใช้เป็นนามสมมติเรียกว่าในเอก็แล้วกันนะคะอายุ
ครับ
ยี่สิบเจ็ด ปีเขาบอกว่า ก็เนี่ยพอเกิดเรื่องเกิดราวทะเลาะกันระหว่างผู้ปกครองทั้งสองฝั่งนะ
ครับ
ต้องย้ายออกจากชุมชนเลยนะ เขาว่าบาดเจ็บและเขาก็เดือดร้อนด้วยต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น
อืม ครับ
เพราะกลัวอิทธิพลของอีกฝั่งนึง แล้วเรื่องนี้ต้นเรื่องมันคือเรื่องของเด็กเกิดขึ้นเมื่อห้าเดือนก่อน ในเอเคยไปดุใส่เด็กชายวัยแปดขวบซึ่งเป็นลูกชายของคู่กรณี
อืม
เพราะเด็กวัยแปดขวบมาแกล้งหลานชายของในเอที่อายุเพิ่งสามขวบเขาใช้คำว่ามาแกล้ง
ครับ
ทีเนี้ยพอคู่กรณีรู้บุกมาถึงหน้าบ้านพาพวกมาด้วยมาหาเรื่องมาขู่แล้วมาอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกหลานของประธานชุมชนไม่กลัวหรอกนะ
ฮะ ครับ
สุดท้ายลงมือทำร้ายร่างกายในเอบอกว่าเขาเจ็บหนักนะจมูกหักเลยไปแจ้งความเอาไว้แล้วกับทางตำรวจสน.มักกะสันแต่ตำรวจเหมือนกับบ่ายเบี่ยง
อืม ฮะ
ไม่ยอมรับเรื่องแล้วก็ไล่ให้ไปหาหลักฐานไปเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาสิเขา
เหมือนว่านะ เหมือนว่าบ่ายเบี่ยง
ใช่
อืมอืม
และไอ้การที่ให้ตำรวจบอกว่าให้ไปหาภาพจากกล้องเองไปหาหลักฐานเองเนี่ยเราเคยได้ยินบ่อยไง
ได้ยินจนชินแล้วอะแต่มันไม่คุ้นสักทีนะ
เออ ในเอนามสมมุติคนนี้ก็บอกว่าเนี่ยผมก็โดนตำรวจบอกให้ไปหาภาพจากกล้องมาก็ไม่รู้ยังไม่มีหลักฐานไม่รู้จะดำเนินการยังไง
ฮะ
ในเอบอกว่าเขาก็เลยรวบรวมหลักฐานด้วยตัวเองพอได้หลักฐานครบไปแจ้งความอีกรอบอ่ะทีเนี้ยตำรวจรับเรื่องเอาไว้แต่รับเรื่องเอาไว้แล้วเงียบเลย
อ้าวก็เอาหลักฐานมาให้แล้วไง
ไม่มีความ ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย
เอ้า
และในเอบอกว่าคู่กรณีอ่ะมาเดินไปวนมามาส่องหน้าบ้านจนไม่ไหวตัดสินใจย้ายบ้านหนี
โอ้โห
อันนี้คือมุมของในเอนะ
ครับครับ
เขาบอกว่าเขาทั้งบาดเจ็บจมูกหัก
เออ
แจ้งความคดีก็ไม่คืบ
ฮะ
ต้องย้ายบ้านหนี
นี่เพิ่งมุมเดียวนะ
ใช่ค่ะ
และอีกด้านหนึ่งล่ะว่าไง
อีกมุมหนึ่งค่ะพี่ก๊อฟ
ฮะ
อีกฝั่งหนึ่งอายุห้าสิบสองปีแกบอกว่าฟังผมก่อน
อ่าฟังฟัง
วันเกิดเหตุมีเด็กในชุมชนวิ่งมาบอกว่า ลูกชายเฮียถูกขังอยู่ในบ้านในเอ
อืม
แกก็ตกใจรีบวิ่งไปดู พอรู้ว่าลูกชายแกไปมีปัญหากับหลานของในเอ
ครับ
เรื่องขนม แค่นั้นเลยเด็ก
เหมือนแย่งขนมกัน
อ่าเรื่องแค่นั้น
เออเออ
แต่แกบอกว่าผมโกรธนะเพราะในเออ่ะดันพูดขึ้นมาว่า เอาลูกชายมันมาสั่งสอนแทนพ่อมัน แล้วขู่ลูกด้วยว่าเดี๋ยวเอางูที่เลี้ยงอยู่หลังบ้านอ่ะมากินเลยแล้วขังลูกแกไว้
อืม
แล้วในเอถือขวดแก้วคล้ายกับเป็นอาวุธอยู่ในมือด้วย
ฮะ
ผมไม่ได้ไปคุกคามในเอ
ครับ
ผมไม่เคยไปส่องดูหน้าบ้านไปวนเวียนไปอะไรแต่ผมต้องเดินผ่านบ้านในเอเพราะมันเป็นเส้นทางไปทำงานของผมที่ต้องผ่านหน้าบ้านในเอทุกวัน
เออ ในมุมของเขานะ
ใช่ ในมุมของเขา
อืม มันต้องดูกันที่หลักฐานแล้วอะอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวรอยี่สิบเอ็ดสิงหาคมเดี๋ยวต้องไปศาลกัน
ฮะ
มันไม่รู้ว่ากลายเป็นเรื่องทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายหรือสมัครใจทะเลาะวิวาทหรือยังไง
อืมอืม
เดี๋ยวต้องว่ากันด้วยหลักฐานตามขั้นตอนของกฎหมายเพราะว่าสองมุมก็ไม่ตรงกันละ
จริง ใช่ไหม
อืม
เพราะว่าเอาจริงถ้าหากว่าเป็นไปตามที่กล่าวอ้างเช่นว่าต้องผ่านทุกวันต้องไปทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
แต่ถ้ามันมีภาพ
อืม
ว่าลงจากรถแล้วมายืนชะโงกอะไรมันก็อีกเรื่องอะนะถูกไหมแต่ถ้าก็แค่ขับรถผ่านมันก็ก็ตามที่เขาอ้าง
ค่ะ นั่นนะสิ แล้วเอาจริงมันเป็นแค่เรื่องของเด็ก แย่งขนมกันเด็กแปดขวบกับเท่าไหร่อะสามขวบพี่ก๊อฟ
เออ จริง จริง
แล้วทำไมผู้ใหญ่จะต้องขนาดนี้เลยอะคะ
อืม
อืม
เออ
เนาะ
เอาเอารอดูแล้วกัน
<chuckles> ค่ะ
เออเพราะว่าเอาจริงก็ก็แรงทั้งคู่อ่ะ
<chuckles> ใช่
ตามที่เล่ามา
ใช่
เนาะ เออคุณผู้ชมครับผมพาไปดูเหตุการณ์วันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณสักตีหนึ่ง
อืม
มีรถครับซิ่งบนทางด่วน
ค่ะ
ซิ่งมาสุดท้ายไปชนคันหน้า
อืม
รถคันหน้านี่ฮะหมุนเป็นลูกลูกข่างประมาณสามรอบ
อืม
แล้วหลังจากที่ชนกันแล้ว มีอุบัติเหตุรวมทั้งสิ้นตามอีกรวมทั้งสิ้นสิบเอ็ดคัน
ค่ะ
เหตุการณ์นี้น่าตกใจนะครับเพราะว่าคันที่โดนชนตูดชนท้ายเนี่ยเขาบอกว่าถ้ารถไม่หมุนเป็นลูกข่างตรงนั้น ความแรงที่ชนมีโอกาสที่รถของเขาจะหล่นจากทางด่วนแล้วตกลงไปได้
โอ๊ย
น่ากลัวมาก
น่ากลัวค่ะ
อ้าวไปชมภาพครับ นี่คุณผู้ชมฮะอันนี้ภาพจากกล้องนะฮะ นี่เดี๋ยวดูนะคุณผู้ชมดูนะ นั่นนะฮะ
อุ๊ย
เห็นไหมฮะ
อุ๊ย
นี่ฮะ โอ้โหเนี่ยฮะแล้วก็ตามกันมาอีกเต็มไปหมดเลยครับ เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นนะครับบนทางด่วนอุดรรัถยาฝั่งขาออกอันนี้ดูมุมอ่ะดูก่อนดูก่อน นี่ฮะ โอ้โหคุณผู้ชมดูสิ
น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ
แล้วขับเร็วหมดเลยเห็นไหม
ใช่ค่ะ
ตีหนึ่งนะครับ
โอ๊ย
โอ้โห นึกถึงใจเราอะถ้าเราขับอยู่คันหน้าคันที่โดนชนอะ มันมาข้างหลังอะถูกไหมมิ้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วคันอื่น ๆ ก็เร็วกันหมดเลยเนาะ
ใช่
มันก็ทางด่วนอะนะ
อ่าอันนี้คันที่ชนครับนี่ฮะ นี่ฮะมันมีภาพหลายมุมมากๆนะครับอันนี้คือตำรวจเขารวบรวมมาได้ จากรถคันที่เกิดเหตุในวันนั้นนะครับ ก็เกิดเหตุฮะบนทางด่วนอุดรรัถยานะครับ มุ่งหน้าไปบางปะอิน จังหวัดนนทบุรีครับบริเวณนี้เนี่ยเป็นช่องจราจรสามเลนนี่ดูสภาพเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะเนี่ยฮะ จากสามเลนมันหดลงมาเหลือสองเลน เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้จังหวะที่มันเปลี่ยนเหลือสองเลนเนี่ยถ้าหากว่าขับมาเร็วมาก
อ๋อ
อ่า
อา พอจะนึกภาพออก
นึกออกไหม มันจะชะลอไม่ทันมันจะเบรกไม่ทัน
อา
แล้วมันก็จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับ ผู้เสียหายเขาเล่าว่าแบบนี้ฮะตอนก่อนเกิดเหตุนะมองละมองกระจกหลังละเห็นเลยมันมีคันเนี่ยที่ตามมาข้างหลังเนี่ยมันขับมาเร็วมากก็พยายามละ พยายามหักหลบซ้าย แต่ยังไม่ทันได้เปลี่ยนเลนเลยแวบเดียวเท่านั้นเอง เนี่ยฮะโดนชนท้ายเลยนะฮะคนที่เอามาลงนะครับ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าคุณชลิตา เธอบอกว่านี่คือประสบการณ์ที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต เพราะว่าแฟนของเธอเนี่ยขับมาด้วยความเร็วปกติ และทุกคืน ใช้ทางด่วนสายเนี่ยกลับบ้านที่รังสิต ช่วงเกิดเหตุรถคันที่มาเฉี่ยวชนเนี่ยอยู่เลนขวา จังหวะนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนจากสามเลนบีบมาเหลือสองเลน ก็คงทำให้รถคันข้างหลังเนี่ยเบรกไม่อยู่ แล้วก็มาชนเธอ จนสุดท้ายรถของเธอหมุนเป็นลูกข่างรวมแล้วสามรอบด้วยกัน เธอบอกว่าทุกอย่างมันเร็วมากเลยนะ ถ้ารถไม่หมุนน่ะ เธอคงพุ่งตกลงไป จากข้างล่างจากข้างบนลงมาข้างล่างอย่างแน่นอน ระหว่างระหว่างที่ชนรู้ไหมในใจเธอคิดอะไร
ค่ะ
ตกลงไปแน่
โอ๊ย
ตกลงไปแน่เอาง่ายๆนั่นไง
มันมันมันหวาดเสียวอีกนิดเดียว ตกจริง ๆ นะพี่ก๊อฟจากภาพอะ
คือวินาทีที่เธอคิดอย่างเดียวเลยคือ
ค่ะ
ตายแน่
อื
ตายแน่ตกแน่ตายแน่ตกแน่
ม
นี่ฮะเธอบอกเธอคิดอย่างนี้อย่างเดียวเลยนะครับพอรถนิ่งประตูฝั่งของเธอนั้นเปิดไม่ได้นะต้องคลานออกมาครับมาทางฝั่งของคนขับ
ค่ะ
ตอนที่คลานออกมาโอ้โหเธอบอกว่าไอ้ภาพที่เคยเห็นในหนังอ่ะ
อืม
มันเป๊ะเลยอ่ะน้ำมันนองอยู่แถวรถ ใจคิดอย่างเดียวจะระเบิดไหม เนี่ยคนที่เกิดอุบัติเหตุตอนนั้นอ่ะ
อืม ค่ะ
คิดในใจจะระเบิดไหม แฟนเธอมีสตินะฮะถามเธอบอกว่าเป็นยังไงบ้างเจ็บตรงไหนไหม
อืม
เธอบอกเธอตอบอะไรไม่ได้เลยนะ
มันช็อกอะเนาะ
คิดอยู่ในใจเหมือนเดิมคือ รถจะตกแล้วรถจะตกแล้วรถจะ
อื
ขนาดรถหยุดไปแล้วนะ
ม ค่ะ
เธอบอกเธอกลัวที่สุดเลย สุดท้ายครับพอมีสติโทรไปหาเพื่อน มารับหน่อยมาหาหน่อยมาช่วยหน่อยกลัวเหลือเกินเพื่อนเธอรีบมาเลย
อื ม
แล้วก็มาพาตัวเธอไปส่งโรงพยาบาล แฟนเธออยู่ที่เกิดเหตุฮะ
ค่ะ
ก็รอให้การสุดท้ายไปเจอกันที่โรงพักตอนประมาณสักตีสี่ตีห้า เธอบอกกลัวจังเลยไม่เคยกลัวอะไรเท่านี้มาก่อน ตำรวจนะครับก็ไปที่เกิดเหตุเป็นตำรวจจากสภ.ปากเกร็ด บอกว่าบริเวณนั้นมีรถที่ประสบอุบัติเหตุทั้งหมดสิบเอ็ดคัน
เยอะมาก
ก็คือมันชนกันเป็นโดมิโนอะระเนระนาดอะแต่ว่ายังไม่ปักใจนะครับว่า
ค่ะ
สิบเอ็ดคันนี้ทั้งหมดคือรวมถึงคันที่โดนชนท้ายนะก็ต้องเหลือสิบคันสิ
อืม
สิบคันที่เหลือเนี่ยแข่งกันมาหรือเปล่า
อ๋อ เหรอคะ?
ยังไม่ปักใจเชื่อทั้งหมดนะคืออาจจะอย่างนี้คุณผู้ชม
ค่ะ
คือต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะอาจจะแข่งกันมาสองคัน
อื
หรือสามคันหรือสี่คันแล้วคันอื่นๆเขาขับตามมา
ม อื
มาถึงที่เกิดเหตุอาจจะเบรกไม่ทันหรือไม่
ม ค่ะ
แบบนี้นะฮะแต่ก็นี่แหละฮะสุดท้ายก็ต้องตามตัวมาทั้งหมด นะครับว่าทั้งหมดเนี้ยมันเกิดขึ้นจากอะไรแข่งกันมาหรือเปล่าเพราะว่ามีรถจำนวนหนึ่งครับ ไม่มีป้ายทะเบียน
อื
เหมือนเจตนาไหมล่ะ
มอืม
ใช่ไหมเหมือนเจตนาว่าเผื่อผ่านตำรวจตำรวจมองเห็นแล้วมัน มองทะเบียนไม่ทัน
ค่ะ
เอออะไรประมาณนี้แล้วก็ตำรวจบอกว่าเคยมีคนแจ้งมาแล้วแล้วก็ไปดักจับแล้ว ทุกครั้งที่ไปดักจับ ไอ้กลุ่มรถที่แข่งกันเนี่ยมักจะหนีขึ้นทางด่วนแบบนี้
ค่ะ
เนี่ยฮะก็เลยไม่สามารถที่จะตามตัวมาได้เอาง่ายๆก็คือเคยมีการแข่งกันมาก่อนแล้ว
อื
ก่อนที่จะมาเกิดเหตุในครั้งนี้
ม ก็เลยสันนิษฐานเอาไว้หลายอย่าง
หลายอย่าง
หลายอย่าง หลายอย่าง
นะฮะเดี๋ยวต้องดูด้วยว่าไอ้ความเร็วที่เกิดขึ้นตอนก่อนชนเนี่ยความเร็วเกินกำหนดหรือไม่
ค่ะ
แต่เอาจริงอะดูแล้วเร็วนะ
เร็วใช่ค่ะ
เร็วมากนะ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดคือเร็วจริงๆ เข้าใจว่าบนทางด่วน กฎหมายกำหนดความเร็วให้เร็วกว่าในการขับรถในพื้นที่ชุมชน
อ่ะ
เพราะว่าถ้ามันช้าเกินไปบนทางด่วนมันก็อันตรายแต่จากภาพในกล้องวงจรปิดมันดูเร็วมาก
ครับ ใช่ มันดูเร็วมาก
อืม
และถ้าหากว่ามีพฤติกรรมว่าแข่งกันมานี่อีกข้อหานะ
ใช่
เออ
แล้วความเสียหายเนาะเยอะแยะหลายคันไปหมดไม่รู้พวกเดียวกันหรือไม่ใช่หรือยังไง
ก็ไม่รู้ล่ะ ก็หวังว่าเดี๋ยวจะไปจัดการได้นะครับ
อืม
จริงแล้วเขาแจ้งจุดนัดรวมอะไรด้วยผมไม่เล่าแล้วกัน เดี๋ยวจะรู้ว่าเส้นไหน
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีกลุ่มอื่นไปนัดซิ่งกัน
ใช่ นะ
อืม
อืม คุณผู้ชมคะ เห็นภาพนี้เราโอ้ย นึกถึงถ้าเป็นเราจะทำยังไงเนาะชาวประมงค่ะ
ครับ
แกพลัดหลง
อืม
ตอนที่ไปหาปลาเนาะแล้วแกก็ต้องเกาะแบบต้นไม้อะลอยอยู่ในทะเล
โอ้ย
หลายชั่วโมงมากกว่าจะไปช่วยเหลือเอาไว้ได้เหตุการณ์นี้ที่พังงานะคะ ลองไปดูภาพค่ะ
ครับ
คือหมดแรงอะค่ะ
ใช่ไหม
หมดแรงจริงๆ
โอ้
เห็นแล้วแบบโอ้ยถ้าเป็นเรานะ
ใช่
เกาะอยู่แบบเนี้ย
จริง
แล้วหลายชั่วโมงด้วยนะคะ
โอ้โฮ
นี่ค่ะ แล้วน้ำไหลแบบ
ครับ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาค่ะ เขาได้รับรายงานจากชุดลาดตระเวนหน่วยพิทักษ์อุทยานเกาะห้องนะคะ บอกว่าเมื่อ สิบหก สิงหาคมเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง ชาวประมงพื้นบ้านพลัดหลงระหว่างที่ทำการประมงบริเวณบ้านท่าด่านทิศตะวันออกค่ะ ก็เลยไปตรวจสอบแล้วก็ไปช่วยเหลือเนี่ย
โอ้โฮ
เจ้าหน้าที่บอกว่าชาวประมงพื้นบ้านเขาพลัดหลงกับกลุ่มเพื่อน
ครับ
ที่ไปหาปลาด้วยกัน แล้วหาทางกลับไม่ได้
โอ้
เกาะอยู่กับต้นไม้ในทะเลนะคะ เกาะอยู่กับต้นไม้แบบนี้นานหลายชั่วโมงมาก กว่าเจ้าหน้าที่จะไปช่วยเหลือเราเห็นภาพนี้เราเห็นความหมดแรง
ใช่ คือเนี่ย ๆ จังหวะเนี้ยคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย คือจังหวะรู้แล้วว่ามีคนมาช่วยนะ แต่พยายามแบบว่า
ยังไม่ไหวเลย
มันไม่มีแรงอะ
จริง
โอ้โฮ
เนี่ยโอ้ย
โอ้โฮ น่าสงสารจังเลยอะ
ยังดีที่ไปช่วยเอาไว้ได้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือนำไปส่งที่ท่าเรือบ้านท่าด่าน ที่เกาะปัญหยีอำเภอเมืองจังหวัดพังงาก็ปลอดภัยดีนะคะ
ครับ โอ้โฮ โชคดีนะ มีคนไปเห็นนะ
ใช่ค่ะ จริงค่ะ เพราะว่าเราเห็นข่าวแบบนี้เราจะแบบอุ๊ยถ้าเป็นเราจะทำยังไงอ่ะมันเกาะอยู่กลางทะเลอ่ะ
จริง มันก็ต้องลึกอะ ถูกไหม
ใช่
แล้วถ้าหากว่าแรงหมดอะ โอ้โฮ
ขนาดแกเป็นชาวประมงแกก็รู้พื้นที่รู้อะไรเนาะก็ยังแบบอย่างที่บอกไงว่าบางทีมันมีอะไรที่แบบเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดอะ
เนาะ
ในชีวิตของคน
อะไรที่มันไม่ควรเสี่ยงอะ
จริง
มันก็ต้องหลบเลี่ยงไว้ก่อน
นะคะ พามาดูกิจกรรมดีๆของสสปทกันสักนิดนึงค่ะคุณผู้ชมคะเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วค่ะกับงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยในส่วนภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะจัดขึ้นที่ภาคตะวันออกค่ะก็คือที่จังหวัดระยองระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หลังจากพาไปเสริมความรู้และแบ่งปันประสบการณ์ความปลอดภัยกันมาแล้วนะคะ ทั้งภาคอีสานเหนือและใต้ ถึงเวลาที่ชาวตะวันออกจะได้มาร่วมสร้างสังคมปลอดภัยไปด้วยกันค่ะ สถาบันส่งเสริมความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน องค์การมหาชน จัดงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยในส่วนภูมิภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดระยอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้องสุนทรภู่ โรงแรม สตาร์คอนเวนชั่น จังหวัดระยองค่ะ
ภายในงานนะครับก็จัดเต็มครับทั้งเวทีเสวนาจากกูรูและผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยระดับประเทศ โซนนิทรรศการและนวัตกรรมความปลอดภัยสุดล้ำ กิจกรรมสาธิตและเวิร์กช็อปที่ทั้งสนุกและได้ความรู้ครับ ชาวระยองและภาคตะวันออกห้ามพลาดนะครับ มาร่วมครับอัปเดตความรู้เสริมสร้างความปลอดภัยให้ทุกที่ทำงานไปด้วยกัน แล้วเจอกันที่เมืองระยองกับงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยในส่วนภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดระยองวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ณ ห้องสุนทรภู่ โรงแรมสตาร์คอนเวนชั่น จังหวัดระยองครับ ไปกันเยอะๆนะจ๊ะ
ค่ะ
อ่ะพักสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาครับ